ใส่ผิดข้างไหมอะคะลูก
พุทโธแม่พุทโธ
ทำไมต้องเอาเพิดออกด้วยอะคะ
เก็บ แม่ กยา
เดี๋ยวแม่ทายาให้ค่ะ น้องใส่กางเกงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เบื่อแล้วใช่ไหม เปลี่ยนใจมาเขียนเลขดีกว่าใช่ไหมคะ จับปากกามือไหนคะ จับปากกามือซ้ายใช่ไหม เขียนหนังสือมือไหนคะ บ๊ายบายให้กล้องหน่อยแล้วลูกเร็ว บ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็ว